เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล คำสุภาษิตเก่าแก่ที่พูดกันมาช้านาน ฟังแล้วเจ็บ แต่เจ็บแบบเข้าเนื้อ เพราะมันไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรย แต่มันคือความจริงที่คนจำนวนไม่น้อยเคยเจอ คนบางคนเราเคยยื่นมือช่วยเขาในวันที่เขาไม่มีใคร เคยเป็นไหล่ให้เขาพิง เคยเป็นปากให้เขาพูด เคยเป็นแรงให้เขายืน แต่พอเขามั่นคง เขากลับเดินผ่านเรา เหมือนเราไม่เคยมีอยู่ จากความสำคัญกลายเป็นความไม่จำเป็น จากคนข้างกายกลายเป็นคนที่ไม่มีใครพูดถึงอีกเลย หลวงพ่อชา สุภัทโท เคยสอนไว้อย่างเตือนสติว่า คนที่เราเคยช่วย อย่าไปหวังว่าเขาจะรู้บุญคุณ เพราะถ้าเขารู้บุญคุณ เขาจะไม่ทำให้เราน้ำตาตก นี่คือธรรมชาติของคนที่ไม่ฝึกจิต ไม่ฝึกใจ ใจที่ยังเต็มไปด้วยตัวตน ย่อมเห็นประโยชน์ตนสำคัญกว่าคุณความดีที่เคยได้รับ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย บอกไว้ชัดเจนว่า โลกนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละโยม อย่าไปหวังว่าใครจะซื่อสัตย์ต่อเรา เหมือนที่เราซื่อสัตย์ต่อเขา ถ้าหวังมากใจจะพัง แล้วเราจะทำอย่างไร ในวันที่ความดีที่เราทำกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น ทางออกเดียวคือ ธรรมะ ธรรมะจะไม่ไปเปลี่ยนใจคนอื่น แต่ธรรมะจะเปลี่ยนความคิดของเรา เปลี่ยนจากการถามว่า ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ ทำไมเราต้องทุกข์กับสิ่งที่เขาทำด้วย พระอาจารย์ประโมทย์ ปราโมชโช เคยสอนว่า จิตที่ยึดถือมันจะมีความทุกข์ จิตที่ปล่อยวาง แม้โดนลืมก็ยังสงบเย็น ธรรมะไม่เคยสอนให้เราลืมความดี แต่ธรรมะสอนให้เราลืมความคาดหวัง ขุนพลออกรบด้วยใจภักดี สละแม้ชีวิตเพื่อแผ่นดิน แต่เมื่อศึกสงบ เขากลายเป็นคนที่ไม่มีตำแหน่ง โคถึก ไถนาจนเลือดหยดสุดท้าย แต่พอข้าวออกรวง มันถูกตัดสินว่าหมดประโยชน์ นี่คือความจริงของโลก ถ้าเราไม่เข้าใจ เราจะเสียใจ แต่ถ้าเราเข้าใจด้วยธรรมะ เราจะยิ้มแม้ถูกลืม เพราะอะไร เพราะเรารู้ว่า การให้ของเราคือการสร้างบุญ และบุญไม่จำเป็นต้องให้ใครจำ หลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนเคยกล่าวไว้ว่า ทำดีแล้วไม่ต้องจำ ใครจะจำหรือจะลืมไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราคือทำดีแล้ววางใจ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนซาบซึ้ง เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้และปล่อยวาง อย่าปล่อยให้คำว่าขาดการยอมรับกลายเป็นพิษต่อจิต เพราะจิตที่หวังการยอมรับจากคนอื่นเสมอ จะไม่มีวันพบความสงบภายใน เราต้องฝึกเห็นคุณค่าในตัวเอง แม้ไม่มีใครยกย่อง แม้ไม่มีใครจดจำ แม้เราเป็นแค่ชื่อที่ไม่เคยอยู่ในความทรงจำของใคร พระอาจารย์สมภพโชติปัญโย ท่านกล่าวไว้ชัดเจน ทำดีแล้วไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นไร แต่ถ้าทำดีแล้วไม่วาง ใจจะเป็นทุกข์ ให้เราทำดีแล้ววาง ให้ใจได้หายใจ ไม่ต้องอึดอัดจากความคาดหวัง ให้ใจได้เบา เหมือนใบไม้ที่ปล่อยตัวตามลม ไม่ต่อต้าน ไม่เกลียด ไม่จม การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการที่เราเอาชนะความทุกข์ในใจตัวเอง บางครั้งคนที่เคยทำให้เรารู้สึกไร้ค่า ก็คือครูที่ดีที่สุด ที่สอนให้เรารักตัวเองมากขึ้น อย่าถามว่าทำไมเขาทำร้ายเรา จงถามว่าเราจะรักตัวเองอย่างไร แม้ไม่มีเขา คนบางคนเข้ามาเพื่อให้บทเรียนไม่ใช่ให้อนาคต และเมื่อบทเรียนจบ เราต้องเดินต่อ ไม่ใช่ติดอยู่ในห้องเรียนของความเสียใจ เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล เป็นความจริงของโลก แต่อย่าให้มันกลายเป็นความจริงของใจ ใจเรามีสิทธิ์ที่จะสงบ มีสิทธิ์ที่จะเบา และมีสิทธิ์ที่จะปล่อย ใครลืมเราไม่เป็นไร แต่เราอย่าลืมคุณค่าของตัวเอง อย่าลืมว่าเราคือคนที่เคยยื่นมือให้ เราคือคนที่เคยเป็นที่พึ่ง และเราคือคนที่ยังทำดีได้เสมอ โดยไม่ต้องรอคำสรรเสริญ ธรรมะไม่ทำให้เราลืมความเจ็บ แต่ธรรมะจะทำให้เราไม่เจ็บกับสิ่งเดิมๆอีกต่อไป ปล่อยวาง ให้อภัย เดินต่อด้วยใจสงบ และบอกตัวเองในทุกเช้าว่า เรายังเป็นคนดีได้ แม้ไม่มีใครพูดถึง
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป